มึงหมาก Blackberries จ้ะ อย่าฟ้าวตกใจนะคะ ว่าเป็นหยังคือหมากใหญ่มึงเห็นมึง คู่กับมือแอนนะเห็นปะ น้อยแย่คะก็ค่ะ อันนี้ซื้อมานะจ๊ะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเก็บสิหน่วยบ่ใหญ่ส่ำนี้นะเดี๋ยวสิมาเปรียบเทียบให้มึง อันนี้เขาก็ซื้อมาเด้อจ้ะเนี่ย เป็นตาแซ่บปะจ๊ะ ตาแซ่บเนาะ อันนี้ออกสมๆหวานๆนะคะอันนี้หมากอัน Blackberries ที่เขาเจ้าปลูกนะคะ มันจะหน่วยใหญ่ๆเห็นปะ หน่วยใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ หมากเล็บแมว challenge นะคะ ว่าอันใดสีหน่วยใหญ่กว่ากัน สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิ มายางเล่นนะคะมายางเล่นกับครอบครัวนะคะวันหยุดนะคะ ก็บ่ายแล้วล่ะค่ะบ่ายแก่ๆนะคะบ่าย 3นะคะ ก็เป็นวันหยุดของแอนน้องโอเว่นกับปิดเทอมนะคะพ่อบ้านเพิ่นลาพักร้อนนะคะ ก็ มาย่างเล่นน้องบักพร้อมนะคะ <laughs> น้องบักก็ สาวหับหาบ นะคะย่างบ่ทันได้ถึงใดเลยสาวหับหาบแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนสิพายางไปเก็บหมากเล็บแมวนะคะอึ๊บคุณละบักหลาบักเก่งขนาดเลยอึ๊บ มาโอเว่นมาลูกมา ไป ย่างข้างรถไฟนะคะ พ่อบ้านแอนบักหลาแอนรถเพิ่นหมดแบตเตอรี่ นี่ค่ะข้างรถไฟ เปรี้ยวปะจ๊ะ บ่เปรี้ยวเลยจ้ะเห็นบ่น่ะ ฟังตรงหุ่นก็เป็นหมองยางนะคะ ฟังหมองนี้ตรงข้างนี่ก็เป็นทางรถจ้ะ ต้นไม้หลายค่ะ ต้นไม้หลาย แต่ว่าก็ ระวังไว้ก็ดี เนี่ยเป็นตาย่านก็สิเป็นเพิ่นว่าหยัง เป็น แมวบ่ พ่อบ้านเอิ้นแมว กูโก้บ่ฮับบี้อิหยัง What is it? The tiger? If walk around here, have to careful what?
Cougar.
Cougar.
Mountain lion.
Huh?
Mountain lion.
Mountain lion สั่น นะคะให้ระวัง ก็มีมายางอยู่ล่ะค่ะนะคะ ต้องระวัง When they come on the winter time
Anytime. Anytime.
anytime มาสั่นพ่อบ้านว่านะ มายามใดก็ได้นะคะ กะ ระวัง แอนยังบ่เคยเจอแต่ว่าแอนก็บ่อยากเจอดอกแอนบ่ฮู้ว่าแอนสิเฮ็ดจังไดถ้าแอนเจอนะ
Looks like a bonsai tree.
แอนบ่รู้
What a bonsai tree is?
<laughs> บ่รู้ว่าแอนสิเฮ็ด
See?
จังได
Honey, look like bonsai tree.
เห็นไหม Look like a bonsai tree.
Bonsai.
Bonsai เพิ่นว่าคือบอนไซว่าซั่นเห็นบ่จ๊ะ นะ ต้นคริสต์มาสน้อย นะคะ บักลาบักอันนี้สิ <laughs> เสียงคือหมูป่าเนาะ <laughs> เสียง คือหมู เก็บหมากเล็บแมวนะคะหมาก Blackberries นะคะ มีคนถามแอนว่า แอนคือเอิญหมากเล็บแมวเนาะจ้ะ หมาก Blackberries ค่ะนะคะ แอนเอิญหมากเล็บแมว
Just keep them away from there, Owen, please. These are all pickles.
จ้ะ จ้ะ ไม่จังสี่กินหวานนะคะมากินกัน หวานหวาน มันหวานสมสม
Not a lot. We'll move on to the next.
มองนี้บ่หลายเดี๋ยวย่างไปหมองใหม่ แม่นหมดนะคะ อันนี้เป็นหมากอีหยังครับพี่ อันนี้หมากอัน
That's raspberry.
ราสเบอร์รี่นะคะ แต่ว่ามันเหลือบ่พอน้ำมันก็เลยเป็น จังสี่นะคะเหี่ยว อันนี้ราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่ป่า Blackberries หมากเล็บแมวจ้ะ เอิ้นหมากเล็บแมวนั่นแหละจ้ะจังคือ <laughs> สมัยแต่เป็นเด็กน้อยจ้ะแอนไปหน้า กับแม่ใหญ่นะคะ กะ พากันเก็บหมากเล็บแมวค่ะใส่ถุงพลาสติกนะคะ ถือถุงพลาสติกไปเก็บหมากเล็บแมวหมากสีดำๆนะคะจังค่อยสิกินหวาน <coughs> กะคล้ายๆกันนะมันก็สิมีเริ่มมาจากสีเขียวแล้วก็เป็นสีดำ
There's some more right here.
โอ้ ระวังด้วยลูกหนามเด้อันนี้ หลายโพดเห็นป่ะนะ
You're gonna get
มันหนังหน่วยบ่ใหญ่นะหมาก Blackberries อัน ป่า นี่
Can bugs have raspberries?
หน่วยบ่ใหญ่
No.
หลาย เขาเจ้านิยมเก็บไปเฮ็ดอันเฮ็ดแยมตัวจ้ะ อันก็สิเฮ็ดไปกินเล่นซื่อนี่ล่ะ หมู่แอนเขาเจ้าพากันมาเก็บนะคะผัวเมียมาเก็บไปเฮ็ดแจม ไว้แต่ให้หมู่วันคริสต์มาส
The puppy doesn't want to walk. You want some cold grass? So there's no cold grass bugs.
ของพ่อบ้านแอน เก็บให้ บ้านแอนนะฮะ ย่องตะกัน <laughs> อ่ะ ก็พอได้เด้อจ้ะมันสิออกสมๆหวานๆแซ่บอยู่กินแล้วก็โอ้ทายท้องดีขนาดนั้นนี่ หวาน
Good?
หวานหวาน หวาน กับบ่หน่วยใหญ่คือแอนซื้อมาดอกนะแต่ว่าก็ ใส่ได้จ้ะ น้องโอเว่นเพิ่นอยากซื้อนะ
Get over here, little pup.
เมืองจ้าคุณน่ะ แอนสมาเตี้ยแท้ แอนมะขามคอเดียวได้จ้ะแอนละเตี้ยคักคุณน่ะโอ้ย หลายคัก
Bugs.
โอ้ลูกแอน ลูกแอน
Fine.
<laughs> ลูกบักหลาบักขี้คานยัง มันเมื่อย มันจะเห็นป่ะผลงาน ขนาดไปบ่หลายหม่องเด้นี่ ได้คอนเทนเนอร์หนึ่งเลยนะ มาแล้วจ้าบลูเบอรี่
You want a Gatorade?
อันนี้ที่พวกแอนซื้อมานะคะ แล้วนี่ที่พวกแอนเก็บมานะคะ เห็นความแตกต่างไหมจ๊ะ
Pink or green?
Pink.
คนละเรื่องเลยเนาะ
There's a size difference.
เนี่ย
<laughs>
ว่าเป็นอย่างนะจ๊ะเนาะรสชาติกะคล้ายๆกัน เดี๋ยวลองกินมั้ง มึงหน่วยนี่ โคตรใหญ่เลย อู้มึง เดี๋ยวเรากินกับซีเรียลนะคะยามมื้อ เช้า
You want an ice cube in it?
กินกับซีเรียลนะคะได้แซ่บนะคะ นี่ที่ซื้อมานะจ๊ะ ล้างแล้วนะ อยู่ในป่า เห็นไหมเนี่ย
Okay, here you go.
ที่เขาเจ้าปลูกสิหวาน ยัง
Pink lemonade.
ยังครับพี่ คือแสบแท้ นั่นไง
Pink lemonade.
พิง
Gatorade power drink.
อ๋อ power drink ห่อนลาย
Hello guys.
ของหมากแอปเปิลค่ะมึง หมากแอปเปิลมวยเอามาฝาก ผลไม้หลายขนาดนะ หมู่เอาหมากแอปเปิลมาฝากนะคะ หมู่คนญี่ปุ่นค่ะเขาจะเอาไปสวนมา ถุงบักไง มาเอาไปกินนะจ๊ะ มาเอาหมากแอปเปิลไปกินนะ หมากแอปเปิลก็หลายหมาก Blackberries ก็หลาย
Hey Cosmo.
ลูกกันเล่นอยู่ข้างหลังเดนซีเฮ็ดกับข้าวเลยจ้าจังใดกะ พอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับทุกๆคำทักทายที่แวะเข้ามาเมืองแวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ไปแล้วจ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะขอให้สุขสุขคนนะคะมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะสู้ๆจ้ามื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นก็สิแม่นแน่นอนนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีบ่คะ สวัสดีไหมคะหนู หนู หนูหนูโอเว่นพาทำอะไรอ่ะพา baby มา สวัสดีด้วย นะ
You want me to bring the Cosmo?
อ้าว
Cosmo!
พา baby มาสวัสดีด้วย
Here's Cosmo.
ไปบ๊ายบายสวัสดี สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ Bye bye ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้า
He doesn't know. He doesn't know you. Put block.
มันแล้วมันเล่นกับของเล่นใหม่มาเลย
Look at the block. Okay, thank you. Thank you.
Set up กับ iPad
Okay, you ready, little guy? No. Turn, look at block. Okay?
ไปดีกว่ามามีบ่รู้เรื่อง bye bye จ้า bye bye
He's not gonna respond because he doesn't know you.
นี่นะเนาะ
No, he doesn't know you. Oh, he probably will, but.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ลุงมามีบอกว่าหูจักมามีบอก นั่นดิ
It just whatever. Yeah, Cosmo. Won't take the money.